มาพี่น้องมา รับชมคลิปยาวกันครับพี่น้อง อ้นศิลปะกะว่าจะมาคายลวด bonsai ต้นหางนกยูงแล้วก็จะมาเปลี่ยนดิน หรือเปลี่ยนต้นไม้เฮาใส่กระถางใหญ่กว่าเก่า แล้วก็เจาะรูเรียบร้อยแล้ว กระถางเก่าเฮาก็เป็นแก้วน้ำพลาสติกบ่ได้เจาะรูพี่น้องเด้อ ก็สิเอาดินรองก้นกระถางจักหน่อยก่อน เดี๋ยวผมหาอุด ฟองน้ำผมไปใส่วะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ แป๊บนึงนะผมเอาฟองน้ำผมก่อน อันนี้ก็จะเอามาอุด แต่ผมก็บ่แน่ใจเด้อว่า น้ำจะไหลออกได้บ่เด้อ ที่ผมเฮ็ดจั่งซี้ก็เพราะว่าผมอยากให้น้ำซึมช้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการทดลองนะพี่น้องเด้อ ก็บ่แน่ใจว่าสิได้ผลบ่เด้อพี่น้องเด้อ ทดลองเป็นครั้งแรกพี่น้อง สิเป็นจั่งใด สิได้ผลหรือบ่ได้ผลก็จั่งว่ากัน ก็จะมาเอาดิน ดินก็เป็นดินเก่าผมแหละพี่น้อง ประมาณนี้ อันนี้กัน ดินอยู่นี่ก็เป็น ดินถึกน้ำฝนนี่นะก็จะเละๆนะพี่น้องเด้อเละๆเด้อ จะสิดึงออกจั่งใดล่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องใส่ ใจนิ่ง นะ พยายามบ่ให้เหี่ยพี่น้องเด้อ โอเค ถือว่านิ่งเติบพี่น้องถือว่านิ่งเติบ ถือว่านิ่งอยู่ เทดินเก่าหน่อยหน่อย นะ อันนี้กัน เจอเลย ซึมบ่ สงสัยบ่ทันซึมพี่น้อง ซึมบ่ ยังบ่ทันซึมอีกพี่น้อง มาคายลวดเลยพี่น้อง ลวดก็ได้กลืนลำต้นต้นไม้เฮาหลายเติบ อยู่ว่าหักซะลวดยังมีหน่อยอยู่ ลวดมัดเหล็กผมเบิดแล้ว ลวด bonsai ผมเริ่มเบิดละ ด้านขวา กรรไกรผมบ่ไว้ไสน้อพี่น้อง จำหม่องบ่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนไว้ไสวะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าเทปกับกรรไกรผมเด้อ ผ้าเทปได้แล้ว กรรไกรจักไปหลงหม่องหลงเสาไสบุนี่ ติดตาม EP หน้าพี่น้องเด้อ ติดตาม EP หน้าพี่น้อง